สวัสดีครับ สวัสดี Channel ชาวสู้แล้วรวย Fight for Rich ด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเราใช้กล้องเป็น iPhone กล้องหน้านะครับ ตอนนี้เราใช้เป็นกล้องหน้าของ iPhone 13 Pro Max นะครับผม มาเราอยู่ในโหมดของภาพยนตร์นะครับ
A few moments later.
ผมถ่ายเป็นคลิปวิดีโอโดยใช้ฟังก์ชันของโหมด Cinematic นะครับของ iPhone นะครับ เพื่อจะดูว่าการเบลอหลังของมันเนี่ย เบลอได้เนียนเท่ากับกล้องทั่วๆไปไหม เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ใช้ กล้อง mirrorless ต่างๆในการทำงานนะครับ ก็จะมาลอง เดี๋ยวเราจะเอาไฟล์ไปเทียบกับพวกกล้องตระกูลนั้นดูนะครับ ว่ามันมีความ เนียนมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันอาจจะเนียนสู้พวกที่เป็น native อยู่แล้วไม่ได้นะครับ พวกที่เป็นแบบ การเบลอที่เกิดจากตัวเลนส์โดย การเบลอที่เกิดจากตัวเลนส์โดยธรรมชาติของเขาเนี่ยมันอาจจะเบลอเนียนเท่าพวกนั้นไม่ได้นะครับ แต่ว่าเรามาดูกันว่า มันทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนดีกว่านะครับเพื่อนๆทุกคน ดูครับ อันเนี้ยกล้องหน้าว่าสเปคกล้องหน้าของ iPhone 13 Pro Max จริงๆแล้วเนี่ยมันก็แอบไปเหมือนแอบไปคล้ายกับตัวเดิมเหมือนกันนะครับ ก็คือมันเป็นกล้อง True Depth 12 ล้านเมกะพิกเซลนะครับ มีรูรับแสง f 2.2 นะครับ ก็ไม่ได้สว่างเป็นเลนส์ที่ไม่ได้สว่างอะไรมากมายนะครับ ถ่ายตอนกลางคืนก็จะมี noise ขึ้นมายิบยับยิบยับเหมือนกันนะครับ แต่ข้อดีของมันคือมันมีความเป็น mobility นะครับ ก็คือเราสามารถจะพกพา ไปได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ นี่เป็นข้อดีที่เราไม่สามารถหาได้จากกล้องอื่นๆทั่วๆไปได้เลยนะครับ อันนี้สิ่งที่ผมเห็นตอนนี้นะครับ ก็คือการตัดขอบแล้วก็การสั่นของมันเนี่ย เหมือนจะไม่ค่อย เหมือนจะสู้ เราโหมดปกติไม่ได้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองสลับไปโหมดปกตินะว่าการสั่นมันจะดีกว่านี้ไหม และนี่นะครับก็อยู่ในโหมดวิดีโอปกติแบบไม่ใช่โหมด Cinematic นะครับ เป็นกล้องหน้าเหมือนกันครับผม การสั่นเป็นไงบ้างครับ ผมว่าเหมือนกัน <laughs> ไม่ต่างจากเมื่อสักครู่ อ่ะ กลับไปที่โหมด Cinematic ดีกว่า กลับมาแล้วนะครับกับโหมด Cinematic ของ iPhone นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยโหมด Cinematic เนี่ยมันใช้ได้ทั้งหมด3กล้องด้วยกันนะครับ ก็คือกล้องหน้ากล้อง tele ของเขานะครับ แล้วก็กล้อง wide นะครับ ส่วน Ultra Wide ใช้โหมดนี้ไม่ได้นะครับทุกคน โหมดนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ ใช้ได้แค่ถึง Full HD 30 เฟรม per sec นะครับ ถ้าคุณใช้โหมด Cinematic ถ่ายนะครับ แต่ว่าถ้าคุณใช้เป็นโหมดวิดีโอปกติเนี่ย ก็ถ่ายไปได้สูงสุดถึง 4K 60 เฟรมนะครับ แต่ปกติแล้วเนี่ย ถ้าผมส่วนตัวผมคิดว่า 1080p มันก็เหลือๆแล้วนะครับ ความคมชัดอะไรอย่างเงี้ย มันก็พอได้ พอแล้วนะครับสำหรับยุคปัจจุบันปี 2021 นะครับ Full HD มันยังโอเคอยู่นะครับ ทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราไปลองถ่ายอาหารถ่ายของกินดูนะครับว่าสีของเจ้าตัว iPhone 13 Pro Max เนี่ย สีจะออกมายังไง เพราะว่าตัวเดิมที่เราใช้เนี่ยก็คือ 12 Pro Max เอาไปถ่ายของกินสีมันก็แนวตุ่นๆจืดๆ มันจะสู้พวกฝั่ง Android ไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าฝั่งนั้นมันสีจี๊ดจ๊าดมันเหมือนแบบของเขาเนี่ย vivid ค่า contrast ค่า color ของเขาเนี่ย สูงกว่า iPhone ซึ่ง iPhone เนี่ยเขาทำมาเพื่อกลางๆ คือสีไม่ได้จี๊ดจ๊าด skin tone เน้น skin tone เน้นพวก nature ของสีโดยธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรลงไป อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสีของ iPhone 13 Pro Max กันนะครับ แล้วตอนนี้นะครับ เราก็อยู่ที่ตลาดนัดพระราม 5 นะครับ ก็มาหาอะไรทานครับ คนค่อนข้างเยอะนะตลาดนี้ แล้วก็ค่อนข้างสะอาดนะครับ มีร้านอาหารเยอะเลย แล้วก็มีของพวกของเจด้วยนะครับ ก็ลองใช้กล้องหน้าอยู่นะครับ ตอนนี้ใช้โหมด Cinematic กล้องหน้า นี้ตอนนี้เราใช้เป็นโหมดกล้องวายนะครับ แล้วก็โหมดถ่ายรูปเป็นปกติ อยู่ที่ตลาดพระราม 5 นะครับ มหาลัยทานกัน และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่เดอะคริสตัลราชพฤกษ์นะครับ ก็เราก็จะมาลองแสงในห้างกันนะครับ ว่ากล้องหน้าของ iPhone 13 Pro Max เนี่ย จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันด้วยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ด้านนอกของตัวห้างแล้วนะครับกำลังเดินไปหาอะไรทานกันนะครับ น่าจะเป็นร้านสุกี้เอียวไถโบราณนะครับ ก็ร้านนี้ก็ความพิเศษของเขาก็คือเป็น ยังไง <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกัน ไม่ได้กินนานมากนะสุกี้เอียวไถ เดี๋ยวไปดูกัน นี่นะสุกี้เอียวไถจะอยู่ด้านหน้าสุดของห้างเลยนะครับ มาดูเมนูเขากันนะครับ น้ำซุปที่นี่เป็นน้ำซุปใสใช่ไหมครับ
หมูกับไก่อะค่ะ
อ๋อหมูกับไก่
กระดูกหมู
อ๋อเป็นน้ำซุปกระดูกหมู
ผสมกัน
อ๋อแล้วก็ไก่ผสมกัน มีซุปเดียวใช่ไหมครับ โอเคขอบคุณครับ ซุปที่นี่นะครับก็จะเป็นซุปต้มกระดูกหมูกับผสมกับไก่นะครับ จะเป็นซุปน้ำซุปก็จะมีให้เลือกน้ำซุปเดียวนะครับทุกคน เพราะว่ามันเป็นสุกี้โบราณนะครับเมื่อก่อนเนี่ยก็ยังไม่มีพวกน้ำดำต้มยำหม่าล่าอะไรเอยไม่มีนะครับก็จะเป็นน้ำใสๆแบบนี้ต้มกับกระดูกหมูนะครับเคี่ยวจนแบบเข้ากันเข้ากัน รสชาติก็ผมลืมไปแล้วนะผมกินนานมากประมาณ4-5ปีที่แล้วนะครับทุกคน อันนี้ จัดการได้เลยครับพี่
ค่ะ
มีของผสมแล้วนะครับมันมีพวกเต้าหู้พวกผักนะครับ แล้วก็น้ำซุปเริ่มเดือดแล้วครับ เนื้อหรือหมูครับพี่
เนื้อค่ะ
เป็นเนื้อนะครับ เนื้อส่วนไหนครับ
อืม
ไม่เป็นไร น่าจะเป็นเนื้อวัวส่วนน่าจะเป็นพวกสะโพกน่องอะไรพวกนี้นะครับรวมๆกันอยู่ เขาก็จะมีการ คน มีไข่มาให้2ฟองนะครับแล้วก็ใส่ ที่นี่เป็นสาขาที่เท่าไหร่ครับพี่
ก็อันจากปิ่นเกล้าของเราถ้าเป็นของที่นี่ก็เป็นสาขาที่สอง
อ๋อ เป็นสาขาที่2
ปิ่นเกล้าสาขาแรกแล้วก็สาขาที่สองแล้วก็เซ็นทรัล
อ๋อ อ๋อปิ่นเกล้าสาขาแรก ที่นี่สาขาที่2
ค่ะ
แล้วก็เซ็นทรัล
เซ็นทรัลปิ่นเกล้า
ปิ่นเกล้า
แล้วก็เป็น ฟิวเจอร์
ฟิวเจอร์อ๋อฟิวเจอร์รังสิต
ใช่ค่ะ
ที่4ช่วงนี้เริ่มกลับมาดีแล้ว
อืม
<chuckles> ครับ
อืมก็
ปลาหมึกกรอบ ครับ นี่เราจะลองสลับไปข้างหลัง ต้อง อยู่ในรูมันจะชัดไหม
หมูใส่เลยไหมใส่เลยค่ะ
อืม ยังไงวะ นี่ นี่ได้อยู่นะ มันเบลอให้อยู่นะในรูเลย ปกติเขาใส่อะไรกันบ้างพี่มาที่นี่อะไรที่แบบ signature
ก็เป็นสุกี้ค่ะ signature ก๋วยเตี๋ยวหลอดปูค่ะหอยจ้อปู
อ๋อเตี๋ยวหลอด หอยจ้อปู
เป็ดปักกิ่ง
ครับ กิ่ง ไหม
เป็ดปักกิ่งตอนนี้เราจัดโปรอยู่นะคะจาก780เหลือ599
อ๋อครับเดี๋ยวลองดูถ้ายังไม่อิ่มเดี๋ยวจัดเพิ่ม ก็นั่นนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มลองทานกันแล้วนะทุกคน เราก็จะใช้โหมด Cinematic อย่างเดียวเลยนะตามที่เราบอกไปว่าเนี่ยเราชอบมีเราจะลองทดสอบประสิทธิภาพของมันทุกสถานการณ์ว่าเป็นยังไงตอนนี้เราตั้งไว้บนโต๊ะนะมันก็อาจจะมีสั่นบ้างเวลาเราขยับเขยื้อนโดนโต๊ะอะไรเงี้ย
ก็
อ๋อมันจะเป็นเหมือน Face Detection ด้วยนะครับก็คือจับใบหน้านะเวลาชูอย่างเงี้ยมันก็จะต้องกดโฟกัสนิดหนึ่ง
หมูแบบอย่างนุ่มอ่ะ ก็สับก็แบบเห็นความ
เรามาลองที่เนื้อหมูเขาก่อนนะครับ แฟนผมบอกว่าอย่างนุ่ม เราต้องลอง
หมูหรือเนื้อไม่รู้ต้องหยิบ
หมูเขานุ่มจริงครับทุกคน เรามาลองเบคอนกันนะครับทุกคนเบคอนชิ้นใหญ่มาก จิ้มกับน้ำจิ้มนะครับผม น้ำจิ้มเขาก็จะเป็นน้ำจิ้มทำจากเต้าหู้ยี้นะครับ น้ำจิ้มเขามีความเค็มนำแล้วก็มีเผ็ดรสชาติใช้ได้เลย ออกรสออกชาติเข้มข้นน้ำจิ้มเข้มข้น ส่วนเบคอนของเขานะครับก็จะเป็นเบคอนแบบรมควันนะครับพอมาจิ้มกับน้ำจิ้มเต้าหู้ยี้อ่ะ มันเข้ากันได้แบบลงตัวทีเดียวโอเค อร่อยมากอร่อยมาก น้ำซุปของเขาก็จะเป็นใสๆนะครับแบบนี้ ก็รสชาติ ก็จะมีกลิ่นกระดูกหมู แล้วก็ รสชาติไม่ได้เข้มข้นมากนะครับก็จะเป็นน้ำซุปที่ว่าเน้นกลิ่น แล้วก็มีความเค็มอ่อนๆนะครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะทำมาเพื่อตัดเลี่ยนกับน้ำจิ้มของเขานะครับน้ำจิ้มเขาเนี่ยก็จะมีรสชาติที่ค่อนข้างเข้มข้น พอน้ำซุปจืดแล้วก็น้ำจิ้มเข้มข้นเนี่ยเราสามารถที่จะ ทานได้โดยที่ไม่เลี่ยนจนเกินไปนะครับ และเมนูนี้นะครับก็เป็นเมนูกุ้งผัดไข่เค็ม นี่เราจะลองใช้โหมดมาโครดูนะครับผมจะลองถ่ายใกล้ที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไกลพอไหม แต่สีมันก็ยังไม่ค่อย สมจริงเท่าไหร่นะทุกคนคือสีในกล้องเนี่ยมันจะออกสีเหลืองๆนะ แต่ ในรูปจริง ในจานจริงอ่ะมันจะเป็นออกสีส้มๆออกส้มๆเข้มๆเลยนะ ก็ยังไม่ค่อยตรงเท่าไหร่อาจจะต้องเอาไปเกรดสีเพิ่มเติมอีกทีหนึ่ง อันนี้กล้องวายนะครับทุกคน อันนี้เราใช้โหมด 3x zoom นะครับ แสงมันน้อยนะครับอาจจะมีน้อยนิดนึง
หยิบได้ไหม
ก็ความรู้สึกที่ใช้ตอนนี้นะครับเป็นภาพจาก iPhone 13 Pro Max นะครับเพื่อนๆที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็ความรู้สึกจากที่ผมใช้ iPhone 13 Pro Max เมื่อสักครู่แล้วก็มาเปิดไฟล์ดูนะก็พบว่าในโหมด Cinematic อ่ะมันค่อนข้างที่จะว้าวใช้ได้เลยนะคือมันมีความเบลอแล้วก็มันดูเรา pop out ออกมาจากคลิปวิดีโอจากเมื่อก่อนที่เราใช้กล้องหน้า iPhone เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่า มันอาจจะภาพมันยังสู้พวก DJI พวก GoPro มันยังไม่ค่อยได้อะครับ ในเรื่องของคุณภาพไฟล์ที่ได้นะแต่ว่าตอนนี้ พอเรามาเห็นโหมด Cinematic อะมันทำให้ เป็นอีก step หนึ่งของกล้องหน้าของ Apple เลยนะเวลาเราถ่ายอะไรออกมาแล้วมันดูเบลอคน บริเวณสภาพแวดล้อมข้างๆเนี่ยมันทำให้ เกิด privacy เกิดความ private กับตัวเรานะครับแล้วก็คนอื่นเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องไปเบลอหน้าคนอื่นเวลามันติดมาในกล้องเรา นี่คือข้อดีของโหมด Cinematic นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Vlog รีวิวการใช้กล้อง iPhone 13 Pro Max นะครับต้องบอกก่อนว่า Vlog นี้นะครับผมก็จะเน้นไปที่เรื่องกล้องหน้านะครับเพราะว่าเป็น Vlog อะเนาะก็ต้องใช้กล้องหน้าในการที่จะถ่ายตัวเองนะครับแล้วก็ใช้โหมด Cinematic เป็นหลักนะครับเพราะว่าผมอยากจะลอง โหมดใหม่ที่ทาง Apple เขาภูมิใจ present มาว่ามันจะใช้ประสิทธิภาพได้มากน้อยเพียงใดแล้วก็ สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงหรือเปล่านะครับก็ vlog นี้ก็ทำให้เห็นแล้วนะครับเพื่อนๆก็อาจจะได้อะไรจาก vlog นี้ไปไม่มากก็น้อยนะครับส่วนวันนี้ผมเฟียสนะครับจากช่องสู้แล้วรวย Fight for Rich ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe นะ Subscribe Subscribe Subscribe
To change your